หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาขึ้นเครื่องบิน แล้วเราจะขับเครื่องบินกันครับ ตอนนี้น้องบิง เอ้า น้องบิงก็มา บิงไบค์ขับเครื่องบินเป็นแล้วใช่ไหมเครื่องบินลำใหญ่เลยนะ ไปเข้าไปข้างในเลยครับ โหดูสิทุกคนลำใหญ่มาก แล้วทางนี้จะเป็นห้องขับ ห้องนักบินจะไปทางนี้ ไปครับไปครับ เข้าไปที่ห้องนักบินครับ มีกัปตันอยู่แล้วหนึ่งคน คนนี้นะครับ เป็นกัปตันผู้ชายชื่ออะไรครับ
น้องภูมิ
น้องภูมิใช่ไหมขับเป็นไหมครับ อ่ะเรามาช่วยกันขับเลยครับ ส่วนพี่ไบร์ทเป็นผู้ช่วยนักบินนั่งตรงนี้นะครับ น้องบิงน้องบิงเป็นกัปตันกัปตันคนที่หนึ่งนะ กัปตันคนสำคัญ เดี๋ยวพ่อแบงค์จะนับ1 ถึง 3เดี๋ยวเรา take off กันเลยนะ เราจะขึ้นบินกันเลยนะหนึ่งสองสามขึ้นบินครับปื๊ดอุ้ยกัปตันคนที่หนึ่งไม่ทันนะ เมื่อกี้กัปตันคนที่หนึ่งไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ ลงจอดก่อนลงจอด กดปุ่มนี้ให้เรียบร้อย อ่ะกดปุ่มขึ้นให้เรียบร้อย เดี๋ยวพ่อแบงค์จะนับ1 ถึง 3ใหม่นะ ใช่ใช่หนึ่งสองสาม take off โอ้โหทันครับทันทันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดี โอเค ตอนนี้เราต้องขับหลบหลบสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้าเรา เครื่องบินขึ้นแล้วครับ เครื่องบินที่เราไปวันนี้นะครับ จะเป็นสีส้มนะครับ เป็นรูปเต่า มีตัวใหญ่นะครับ เป็นเต่าตัวใหญ่นี่ไง เต่าตัวเล็กแล้วก็ตัวเล็กตัวสุดท้ายเลย เครื่องบินลอยขึ้นสู่น่านฟ้าแล้วครับ อ๋อ ส่วนน้องไบร์ทเป็นผู้ช่วยนะ เป็นผู้ช่วยนักบินไบร์ทก็คอยส่งสัญญาณ นี่ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มส่งสัญญาณกลับไปที่สนามบินเนี่ยเราต้องบอกว่าเราถึงไหนแล้ว แล้วตรงนี้นะครับเขามีป้ายบอกด้วย ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในห้องนักบิน อุ้ยไบร์ทดูข้างหน้าสิ ข้างหน้าเรามีเครื่องบินอีกลำหนึ่งบินมา อุ้ยมันบินมาหน้าเราพอดีเลยอะทำยังไงดี ผู้ช่วยทำไง เราต้องเลี้ยวแหละเลี้ยวหลบเลย เดี๋ยวเครื่องบินชนกัน เลี้ยวขวาทางไหนครับ ขวาต้องไปอีกทางหนึ่งบิง ขวาไปอีกทางหนึ่งนี่ขวาไปทางนี้ ขวาไปทางนี้ โอเค หนูต้องเลี้ยวด้วย เลี้ยวขวา โอเคเอาเลี้ยวซ้ายทำไงบิง โอเค เลี้ยวขวาทำไงบิง เลี้ยวซ้ายทำไงบิง โอเค เก่งมาก หนูมีอีกพวงมาลัยหนึ่งอยู่ตรงนั้น ต้องเลี้ยวอันนั้นด้วย โอเค ใช่ โอเค หลบเครื่องบินลำนั้นได้ยัง หลบได้แล้ว ดูสิ ดูเครื่องบินลำนั้นลงจอดไปแล้วอะเห็นไหมไบร์ทสีแดงๆใช่ไหมลำนั้นเป็นลำสีแดง และตอนนี้เราจะขึ้นบินกันต่อเลยไหม ไปกันต่อเลยนะ
ไปกันตรงไป
โอเค ตรงไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้สภาพอากาศเรียบร้อยดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น1 ชั่วโมงผ่านไป เฮ้ยทุกคน ข้างหน้าเราเกิดเหตุอีกแล้ว เหมือนจะเป็น ทะเลทรายเหรออ๋อทุกคนเราบินมาผิดทาง เราหลงทางแล้ว
เลี้ยวกลับไปใหม่
เราต้องย้อนกลับไปนะสิดูสิข้างหน้าเราเป็นประเทศอะไรอ่ะที่มีทะเลทรายอ่ะ ประเทศอินเดียหรือเปล่าหรือว่าประเทศอียิปต์ตอนนี้เรากำลังจะไปประเทศอะไรครับเรา
ไปประเทศญี่ปุ่น
ไปประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าเรามาผิดทางเราต้องดู GPS แล้วล่ะ GPS อยู่ไหนอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อันนี้เป็นเข็มเฮ้ยทุกคนเรายังขับเครื่องบินกันไม่เก่งอ่ะ เราหา GPS ไม่เจอ
เราต้องหันหลังกลับไปแล้วก็
เราต้อง วกกลับไปที่เดิมก่อนเนาะอ่ะไปเลี้ยวกลับไปที่เดิมเลยครับ
แล้วขอไปเช็ค
อ่ะ reset ก่อนหมุนกลับไปที่เดิม หมุนกลับหมุนกลับโอเคหมุนอันนี้เข้าไปที่โอเคย้อนกลับไปย้อนกลับไป นั่นแหละนั่นแหละเก่งมากหนูดึงอันนี้ขึ้นมาดึงขึ้นมาโอเค ดึงขึ้นมาให้หมดเราต้องกลับไปทางเดิม ไปถูกแล้วโอเค โอเคตอนนี้นะครับเราเลี้ยวกลับมาทางเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ทางเนี้ยเราจะไปถูกหรือเปล่า พร้อมนะครับ1 2 3ดันลงดันลงดันลงด้วยดันลงโอเค ตอนนี้เราเลี้ยวกลับมาทางเดิมแล้วครับ1 ชั่วโมงผ่านไปบิงเรามาดูกันว่าเรามาถูกไหม1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเนี่ยดูสิเรามาถูกไหม
ถูก
ถูกไหม อุ้ยน่าจะถูกทางแล้วนะตรงนี้มันขึ้นถูกอ่ะ โอ้โห อ๋อนั่นไง เรามาถูกแล้วประเทศญี่ปุ่นจะมีภูเขาไฟฟูจิอยู่น้องไบร์ทเห็นไหม
แต่ว่าต้องไปอีกนิดนึง
ภูเขาไฟสวยๆอ่ะ ใช่แต่ยังไม่ต้องลงจอดนะเราต้องไปอีก
เฮ้ย
ว่าไงครับ
มีนก
มีนกมา ทุกคนรีบบินหลบนกเร็วหมุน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 เร็วเร็วบินเร็วด้วยบินเร็วด้วยเราต้องเลี้ยวกัน2 คนไม่งั้นจะหลบไม่ทันหลบนกหลบนกน้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทเครื่องบินจะตกแล้วน้องไบร์ทต้องมาช่วย control บังคับตรงนี้เร็วเข้าเลยครับตรงนี้เป็นอุ้ยรองเท้าหลุดนักบินรองเท้าหลุดเร็วช่วยกันช่วยกัน น้องไบร์ทต้องกดปุ่มไหนดูซิดูซิ มีปุ่มอะไรบ้างเนี่ย นี่ตรงนี้ด้วย
เอาขึ้นให้หมด
ใช่เราต้องเอาขึ้นให้หมดมีปุ่มไหนนี่อันนี้ก็ต้องเอาขึ้นนี่ก็ต้องเอาขึ้นเราต้องเอาขึ้นทุกปุ่มเลยนะ ไปครับไปครับอันนี้เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นไปเอาขึ้นอีกน้องบิงมีไหมน้องบิงมีปุ่มไหนเอาขึ้นเลยนะครับ นี่เอาขึ้นให้หมดเอาขึ้นให้หมด โอเคนี่เอาขึ้นอีก นี่เอาขึ้นอีกโอเคตอนนี้โหดูสิไบร์ทเครื่องบินขึ้นแล้วเครื่องบินไม่ตกแล้วนี่เก่งมากเก่งมากเมื่อเครื่องบินวิ่งไปสักพักหนึ่ง เฮ้ยทุกคน ข้างหน้าเรามีพายุฝนตกหนักมากเราเอาลงให้หมด ต้องเอาลงให้หมดเร็วดันอันนี้ลงก่อนดันลงดันลง
ทำไมต้องเอาลงอ่ะ
อ้าวเราก็ต้องหลบพายุฝนเราต้องขับด้วยความบินต่ำด้วยความสูงระดับต่ำแต่ว่าห้ามลงสุดนะไปเอาลงเลยครับอันนี้ลงด้วย ตุบ เอาลงเอาลงเอาลงดึงลงปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเก่งมากบิงเอาลง ลงบิงทันไหมบิงทันไหมโอเค โอ้โหดูสิทุกคนข้างหน้าเราสว่างมากพายุฝนผ่านไปแล้ว โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับเราก็ใกล้จะลงจอดกันแล้ว เราผ่านอุปสรรคมามากมายเด็กๆช่วยกันขับได้เก่งมากๆเลยครับกัปตันทั้งสองคนมีชื่ออะไรบ้างครับเนี่ย
บิน
กัปตันบิง
แต่น้องปู
กัปตันน้องภูมิผู้ช่วยกัปตันน้องไบร์ท
ต้องสองฝั่งเลย
ใช่ ผู้ช่วยเนี่ยต้องดูแลสองฝั่งเลยนะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วตอนนี้ถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วที่นี่สนามบินโตเกียวครับทุกคนเราจะลงที่โตเกียวกันนะตอนนี้
เอาลงให้หมดเลยก็กดเลขไว้
และที่สำคัญรู้ไหม เวลาเราขับเครื่องบินตอนลงจอดก็ยากนะพร้อมจะลงจอดไหม
กดเลขไว้
ลงจอดต้องกดเลขหนึ่งครับอ่ะหาเลขหนึ่งเลยครับมีเลขหนึ่งตรงไหนดันลงให้หมดโอเค นี่เลขศูนย์
นี่กดช้าๆนะ
นี่เลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งโอเค อ่ะค่อยๆหมุนหาเลขหนึ่งเลยครับเดี๋ยวพ่อกดข้างบนให้นะน้องภูมิกดตรงนี้ถึงไหมเนี่ยเลขหนึ่งเต็มเลย โอ้กดไม่ถึงพ่อแบงค์กดให้โอเคบินกดถึงไหมอันเนี้ย อ่ะ ถึงไหมถึงไหมอึ๊บไม่ถึงเดี๋ยวพ่อกดให้อ่ะ อึ๊บมันไม่ถึงพ่อกดให้นี่กดเลขหนึ่ง มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ตรงนี้ก็มี นี่อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอเค กดให้หมดครับนี่มีเลขหนึ่งตรงนี้อีกเต็มเลยพี่ไบร์ท
ถ้าอันนี้
ใช่ไหมกดได้ไหม โอเคกดให้หมดเลยนะครับตอนนี้เครื่องบินกำลังลงจอดแล้วลงจอดต้องดึงอันนี้ขึ้นมาด้วยครับดึงอันนี้ขึ้นมาให้หมด โอเคดึงอีกอันนึง โอเคอีกอันนึง โอเคอีกอันนึงโอเค เอานะครับเราจะลงจอดกันใน5 4 3เด็กๆเข้าที่เร็วเข้าที่2 1 0ดึงดึงดึงเบาๆดึงเบาๆดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น โอเค แล้วตอนนี้เราก็ลงจอดด้วยความปลอดภัยครับทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบาย